ปกติท่านตาจะตัดเป็นรองทรงสูงนะครับ ทุกครั้ง รอบนี้บอกโอ้ย ทำไมมันยาวเร็วขนาดนี้ แล้วก็ร้อนด้วยนะครับ เปลี่ยนเป็นทรงตำรวจทหารไปเลย เขาบอก <laughs> ก็แบบร้อนนะครับ อยากเปลี่ยนแนวเลย เอาแบบอาบน้ำแล้วสบายหัวไปเลยช่างว่า ก็เลยจัดทรงเป็นทรงราชการให้นะครับ หรือทรงนักเรียนตำรวจทหารไปเลยนะครับ ก็พูดสารทุกข์ถูกดิบ <laughs> พูดสารทุกข์ถูกดิบสู่กันฟังนะครับ ก็มีเรื่องโอ้ย มันก็ไม่สวยไม่งาม อ้อยก็ไม่พอน้ำหรือยังไงนะครับกตาก็เล่าให้ฟังนะครับ นี่อันนี้ผมก็จะใช้เป็นฟันเฟส2ชั้นนะครับ ไถปืดขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าปัตเตอร์เลียนเครื่องนี้ก็จะใช้เฉพาะตัดไถเกียนนะครับผม หรือไล่เฟดไล่ขาวนะครับ ไถเกียนนี่แหละทรงนักเรียนก็ผมก็จะชอบใช้เครื่องนี้ตัดนะครับ ปกติก็ตัดได้นะครับ จะตัดด้านบนหรือตัดทรงอื่นก็ได้ แต่ว่าผมแค่อยากจะแบ่งหน้าที่ปัตเตอร์เลียนนะครับ ก็จะได้ไม่ทำงานหนักนะครับ อันนี้ก็จะตัดเฉพาะด้านรอบหัวด้านข้าง ส่วนด้านบนที่ตัดยกหวีลอยตัดผมก็จะไปเอาอีกเครื่องหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะแบ่งหน้าที่กัน ถ้าตัดรัวๆหรือหลายๆหัวหรือตัดไอ้หลายแบบนะครับ หรือตัดหลายไอ้คือเครื่องเดียวตัดหมดเลยทุกแบบมันก็จะอาจจะทำงานหนักไปหน่อยแล้วก็ร้อนนะครับ ก็เลยจะสลับกันนะทำหน้าที่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าหลายท่านชอบถามมา นี่นะครับ ช่วงด้านหลังนี้ก็นะครับไถขึ้นตอนนี้ผมไถประมาณครึ่งหน้ากินครึ่งหน้าแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ก็คนแก่ก็ร้อนก็ธรรมดานะครับ ก็อยากจะเอาออกให้มันเกลี้ยงเกลาแล้วก็เย็นหัวสบายนี่นะครับ เพราะว่าจะไปเร็วไม่ได้นะครับ ไม่รู้หัวท่านตาจะมีไฝหรือมีอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถามแล้วมีไฝไหมตามีไฝมีอะไรหรือเปล่ามีตุ่มมีอะไรไหมบอกว่าไม่รู้เหมือนกันก็ว่า <laughs> ก็ตอบไม่ได้ก็เราก็เลยแบบกินไปทีละน้อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ดูไปด้วยนะครับ ถ้ารอบหน้าท่านตามาตัดอีกบอกว่าเอาทรงนี้เราก็รู้แล้วว่าไม่มีแล้วก็ค่อยตัดเร็วขึ้นก็ได้นะครับ ก็รวมกับ นะครับผิวที่มีความย่นเหี่ยวนะครับก็อาจจะ เวลาไถผิวก็จะ ย่นเข้าหากันนะครับ นี่ก็ตามวัยก็ควรระวังด้วยนะครับ นี่ ปัตเตอร์เลียนรุ่นของผมมี3สีนะครับนี่แต่ผมไม่ได้บอกให้ซื้อนะแล้วแต่ท่านนะผมพูดให้ฟังเฉยๆมีสีแดง สีแดงสีเงินแล้วก็สีทองครับรุ่นนี้ เป็นฟันเฟส2ชั้น ส่วนมากแล้วผมก็เอามา ตัดเกรียนนี่แหละครับตัดทรงตำรวจทหารนี่แหละเพราะว่า ดูแล้วก็ไถเกลี้ยงดี นี่แล้วก็ได้ด้านข้างแล้วก็มาเช็คดูซิว่ามี โผล่หรือเปล่านะครับด้านข้างมี 4-5 เส้นโผล่เก็บหมดหรือเปล่านี่ด้านบนผมก็จะมาใช้อีกเครื่องนึงตัดประมาณนี้สลับกัน ผมล้มตัวมาด้านหน้าก็ตักผมเข้าไปแล้วก็ดันหวีกลับหลังนะครับ เพราะว่าเส้นผมมันจะจมอยู่ในหวีถ้าเราตักแบบไม่ดันกลับนะแล้วก็มันจะตัดยาก ให้ตักผมเข้าไปแล้วดันกลับหลังตักเข้าไปแล้วดันกลับหลังกรณีผมล้มเทตัวลงมาด้านหน้าหมดนี่ ดันกลับ ตักเข้าไปดันกลับนี่ ครับก็จะตัดได้รายละเอียดได้ดีได้เก็บเส้นผมได้หมดทุกเส้น ก็จะไม่มีการตัดแล้วเป็นคลื่นนะที่หลายคนบอกว่าตัดแล้วทำไมเป็นหลุมเป็นคลื่นก็แบบนี้แหละ บางทีตัก ใช้หวีตักเข้าไปผมยังเป็นกระจุกอยู่ข้างในก็ทำการตัดเข้าไปเลยก็อาจจะโดนเป็นก้อน ปึ๊ดแล้วก็เป็นหลุมได้นะแล้วก็ตักผมแล้วก็ดัน หรือจะเอาขวดน้ำสเปรย์ฉีดสัก 1-2 ครั้งแล้วก็หวีทำให้เส้นผมแตกตัวก็ได้นะครับนี่ ทำให้เส้นผมแตกตัวดีแล้วก็จะตัดออกมาง่ายได้เหมือนกัน นี่ เดี๋ยวดูก่อนล้มไปทางไหน อ๋อนี่ครับ ส่วนด้านหน้าเดี๋ยวผมก็ตัดขั้นตอนสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ นี่ตรงนี้ยังมีเหลี่ยมอยู่ ก็อาจจะ <laughs> ดูยากนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมน้ำตาเป็นสีขาวแล้วก็มาตัดกับผ้าคลุมสีขาวแล้วก็เป็นงงๆกัน นี่ลดลงทีปลายลงทีละน้อยนะครับ ถ้าช่างใหม่ยังไม่คล่องก็ให้ลดปลายลงทีละเล็กละน้อยนะครับ ถ้าเราไปลดส่วนไหนส่วนหนึ่งลง จนทำให้มองเห็นว่ายุบตัวลงเป็นหลุม แล้วก็จะมาตามหมดรอบหัวอีกมันจะเสียเวลานะครับ แล้วก็มันจะสั้นของลูกค้าเกินไปนะครับ นี่ก็เหลือไว้บ้างนะครับ ก็เหลือไว้บ้าง ก็จะไม่ถึงกับเป็นราชการเต็มที่นะครับ เพราะว่าเอาไว้สักหน่อย เพราะว่าเรา ตาก็เป็นบุคคลธรรมดานะครับ ไม่ได้ว่ามีกฎระเบียบอะไร ก็เหลือไว้บ้างนะครับ มาเอาด้านหน้าออกนี่ด้านหน้าก็หมุน ผมก็หมุนล้มเทไปทางนู้น แล้วก็ตักแล้วก็ดันดึงกลับดึงมาทางนี้ เวลาจะตัดนะ นี่อ่ะ โอเคท่านี้ก็น่าจะ ดูได้แล้ว <laughs> นะครับ ผมก็นี่ตัดแบบ ไม่ได้ใช้ท่ายากอะไรนะครับ ก็พอดูได้แล้วก็จบงานไปเลยนะครับ นี่ท่านตาก็พูดไปเรื่อยนะครับ ผมก็สไตล์แบบอ๋อเหรอครับเออเนาะไปนะครับ แต่ไม่ได้ พูดสนทนาด้วยเท่าไหร่นะครับเพราะสไตล์ผมก็ไม่ค่อยชอบพูดจะตัดลูกค้าถามมาก็ตอบนะครับ มาเอาขนอ่อนออกให้หมดนะครับ ขนอ่อน บางทีเราก็มองไม่เห็น เพราะว่าขนอ่อนจะมีแบบ เส้นแดงๆใสๆนี่แหละมีแล้วก็เก็บเอากันขอบมาเก็บออกไปนะครับ นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับช่างใหม่นะครับ ที่บอกว่า ผมด้านบนล้มตัวนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ให้ตักเข้าไปแล้วก็ ดึงหวีกลับนะครับ ดึงหวีกลับแล้วก็ตัดนี่ครับ ก็โอเคนะครับซันตาก็เสร็จแล้วก็จะได้ไป ไล่อ้อยไล่มันของท่านตาต่อนะครับ ก็ทำหน้าที่ใครมันนะครับ นี่ ก็โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ให้คนละหนึ่งครั้งด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับผม